ค่ะวันนี้นะคะมาพบกับน้องพลอยนะคะ ที่ช่อง YouTube Ford by Ploy ค่ะ น้องพลอยมีเจ้า Next Gen XL Plus นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นกระบะ สี่ ประตูนะคะ ขับเคลื่อน สอง ล้อมาพร้อมกับเกียร์แมนนวลหก สปีดนั่นเองค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ น้องพลอยจะพามาดูชุดแต่งกันนะคะ สำหรับตัวชุดแต่งของคันนี้นะคะ เราก็มีการเปลี่ยนกระจังหน้านะคะ เป็นแบบแรปเตอร์ค่ะ ก็จะเป็นอักษรคำว่า F O R D แบบนี้นะคะ พร้อมกับไฟที่กระจังหน้า สาม ดวงค่ะ ที่เห็นเด่นๆกันทางด้านหน้านะคะ นี่เลยไม่ใช่แค่กระจังหน้านะคะ ยังมาพร้อมกับไฟนี้ค่ะ เราได้มีการแต่งไฟเพิ่มเติมด้วยนะคะ ไฟตัวนี้นะคะ เราก็จะมีติด daylight เพิ่มเติมนะคะ แล้วก็ อ่าได้มีการทำโคมตัวนี้ให้เป็นแบบโปรเจคเตอร์นะคะ ข้างในตรงนี้ค่ะ ลูกค้าสามารถเลือกสีได้ด้วยว่าอยากได้สีอะไร สีแดง สีน้ำเงิน สีปกตินะคะ แล้วก็จะมีวงแหวนรอบๆ ตรงนี้ให้ด้วยค่ะสำหรับเจ้าไฟตัวนี้นะคะ เมื่อเราเปิดไฟเลี้ยวนะคะ หรือว่าเราเปิดไฟฉุกเฉินนะคะ ตัวไฟอะค่ะก็จะวิ่งเป็นแบบนี้นะคะ พร้อมกับหัวกระจกนะคะ ก็จะกระพริบไปพร้อมๆกันนั่นเองค่ะ เดี๋ยวน้องพลอยจะขึ้นเป็นวิดีโอเพิ่มเติมให้นะคะ นี่เลยค่ะนะคะ ตัวนี้นะคะ เราได้มีการติดคิ้วล้อเพิ่มเติมนะคะ เป็นแบบ หก นิ้วมีหมุดนะคะ อันนี้ลูกค้าเลือกได้ว่าอยากได้มีหมุดหรือว่าไม่มีหมุดนะคะ พร้อมกับแม็กยางลายสวยๆแบบนี้เลยค่ะสำหรับตัวแม็กนะคะ ก็จะเป็นสีดำนะคะ ตัดกับสีเงินนะคะ ตัวนี้พร้อมกับยางมอนสเตอร์ค่ะสำหรับขนาดยางตัวนี้นะคะ จะอยู่ที่ สองห้าห้าทับเจ็ดสิบ นะคะ เป็นขอบ สิบหก ค่ะ ตัวหน้ายางก็จะใหญ่ๆบึกบึนแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับลายยางที่แบบสวยๆเลยค่ะมอนสเตอร์ เอ ที สาม นะคะ ตัวนี้ นี่ค่ะ แก้มข้างนะคะที่บอกว่าเป็นเทอร์โบค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ เทอร์โบนะคะ มาพร้อมกับแรงม้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะคะ แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนั่นเองค่ะ ก็มีติดเพิ่มเติมเป็นคิ้วกันสาดกับราวหลังคานะคะ ตัวราวหลังคาตัวนี้อาจจะเป็นติดกาว สาม เอ็ม นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็จะมีตัวครอบมือนะคะ กับเบ้ารองมือเปิดนะคะ ตัวนี้ก็กันรอยกันเล็บขูดได้ค่ะ มาพร้อมกับนี่ค่ะ roll bar เหล็กแขนยาวของ Outlander นะคะ ตัวนี้ ต้องบอกว่ามีความแข็งแรงบึกบึนทนทานมากนะคะ นี่เลย กันอ่า roll bar เหล็กยังไม่พอนะคะ ต้องมีอันนี้ค่ะ จะได้เข้าเซตกันนะคะกันชนท้ายเหล็กค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นของ Outlander เหมือนกันนะคะ มาพร้อมกับห่วงสีแดงสองอันแบบนี้เลยค่ะ ยังไม่หมดเท่านั้นที่เห็นตรงกลางตรงนี้นะคะ เราได้มีการครอบนะคะ เป็นคำว่า Ford นะคะ F O R D แบบนี้เลยค่ะ เราก็จะติดครอบเข้าไปนะคะ ที่ฝาท้ายตัวนี้ไปเลยค่ะ แล้วก็จะมีติดนี่ค่ะ เป็นครอบไฟเพิ่มเติมนะคะ เพื่อเพิ่มความดุดันเข้าไปอีกค่ะ เลยเดี๋ยวน้องพลอยจะพามาดูภายในนะคะ สำหรับตัวกุญแจก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สามารถอาปลดล็อกนะคะ หรือล็อกรถนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นแบบไขนะคะ นี่ค่ะ นี่เลย ก็จะเป็นแบบไขอย่างนี้นะคะ ตัวนี้นะคะก็มาพร้อมกับหน้าจอนะคะ ขนาด แปด นิ้วค่ะ เป็นดิจิตอลสวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่เลยพวงมาลัยแบบไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะ และภายข้างในค่ะ ตรงนี้นะคะ จอกลางนะคะ มีขนาด สิบ นิ้วเป็นทัชสกรีนสีนะคะนี่ค่ะ มาพร้อมกับเกียร์ manual หก speed นะคะ ตัวนี้ภายในก็จะมีความกว้างขวางมากนะคะ XL Plus สี่ ประตูค่ะ ตัวนี้ นี่ค่ะ ค่ะแถวสองก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ขนาดภายในนะคะ ก็จะเหมือนกับความกว้างนะคะ ก็จะเหมือนกับตัวท็อป Wildtrak เลยค่ะ สวยงามมากๆนะคะ
ถ้าท่านไหน
สนใจนะคะ เจ้ารถคันนี้นะคะ หรือว่ารถรุ่นอื่นนะคะ สามารถติดต่อสอบถามน้องมอยได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม แปด เก้า ห้า แปด สี่ ศูนย์ สอง ค่ะ หรือว่าจะเป็น add ไลน์นะคะ ที่ ไอ ดี นะคะ พี แอล โอ วาย ดอท เอฟ โอ อาร์ ดี ค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย